วันนี้ วันที่ 27 พฤศจิกายน 2558 ก้าวย่างอย่างพุทธะ อำเภอจุน จังหวัดพะเยา วันนี้ จะมาพูด แยก รูปแยกนาม รูปนาม ทีนี้จะมาแยก อะไรคือรูปอะไรคือนาม รูปคือสิ่งที่สัมผัสได้ด้วยตา จับได้จับต้องได้อย่างเงี้ยรูป เห็นได้ด้วยตาจับ ด้วยมือ มองเห็นได้ทุกอย่าง นี่เรียกว่า รูปหรือว่ารูปนามนั่นเองคำว่ารูปนามทีนี้ใช้คำว่ารูปอย่างเดียวก็พอ พอพูดถึงรูปอย่างเดียวหมายถึงส่วนที่เป็นภายนอกที่จับต้องได้ตาเห็น ถ้าพูดถึงนามรูปหมายถึงส่วนที่เป็นนามแต่ปรากฏรูปขึ้นมา จับไม่ได้ ตามองไม่เห็นแต่สัมผัสด้วยทางมโน หรือจักษุโสตะฆานะชิวหากยะและมโนนั่นแหละ ก็คือถ้าพูดง่ายๆก็คือเงานั่นแหละ เงาเอาง่ายๆ เงาคือนามรูปนะเงาเนี่ยจับไม่ได้ ยึดไม่ได้ ถ้าเราเคยฟังนิทานอะไรหมากับเงาเนาะที่หมาคาบเนื้อนะ ก้อนเนื้อเนี่ยหมาคาบเนื้อเดินข้ามสะพาน พอข้ามสะพานปุ๊บหมาเหลือบไปเห็นก้อนเนื้อใหญ่ๆที่ข้างล่าง คือเห็นนามรูปปรากฏนะนามรูปนั่นแหละก็คือเงาเนี่ยปรากฏ หมานึกว่าก้อนเนื้อก้อนนั้นมันใหญ่โตกว่าที่ตัวเองกำลังคาบเนี่ย ก็เลยปล่อยไอ้ที่เป็นรูปจริงๆนะรูปเนื้อนะ ทิ้งหวังจะไปเอารูปที่ใหญ่ๆที่นามรูปปรากฏที่ไหนได้ พอปล่อยปุ๊บหายเลยมันนี่นะ จริงๆคำว่านามรูปก็อาศัยรูปนั่นแหละเกิดขึ้น นามรูป กับรูปนามนะแยกให้เห็นอย่างนี้ เนี่ยคนเราที่ทุกวันเนี่ยที่เราทุกข์นะไม่ได้ทุกข์เพราะรูปนี้นะ ขันธ์ห้าที่ว่าเนี่ย ขันธ์ห้าก็คือเราเอารูปนามเนี่ยเป็นที่ตั้งความยึดมั่นนั่นเอง ที่ทำให้เราทุกข์ เนี่ยขันธ์ อันเป็นที่ตั้งความยึดมั่น ก็คือนามรูปที่ปรากฏรู้เองเห็นเองนั่นเอง พอเรานึกถึงใครไม่ชอบขึ้นมาตอนนี้นะเห็นไหมเนี่ย ทางมโนเนี่ย ส่วนมากไม่เห็นหรอกแค่รู้เท่านั้นเอง รู้ว่าคิดถึงเขาแล้วไม่ชอบขึ้นมาเนี่ยแต่ จิตเราไม่นิ่งพอเลยไม่เห็นรูปนะ เนี่ยทุกวันเนี่ยเอารู้แต่เราไม่เห็น ทำยังไงรู้ด้วยเห็นด้วยเนี่ย ถ้าจะรู้ด้วยเห็นด้วยมันต้องมาปฏิบัติ จนจิตนิ่ง แล้วนามรูปปรากฏให้เห็นตามความเป็นจริงนั่นแหละแล้วเขาจะหยุดได้ เหมือนเราอยากนึกอยากจะคนอยากจะกินเหล้าอย่างเงี้ยนะ มันรู้แค่อยากกันเองนะแต่ไม่เห็นรูปอะ แต่พระอริยะนี่เห็นรูปนามปรากฏนามรูปปรากฏขึ้นมาด้วย นามที่เป็นรูป เห็นแล้วภาพมันไม่ดีมันเป็นของไม่ดีเขาก็หยุด ตัวเนี้ย ตรงนี้พระพุทธเจ้า เคยเปรียบเหมือนเราเดินขึ้นบนภูเขา คนหนึ่งสองคนนะเพื่อนสองคนคนหนึ่งเดินขึ้นบนยอดเขา แต่คนหนึ่งอยู่ข้างล่างอยู่ตีนเขา คนอยู่ข้างบนยอดเขาบอกว่าเห็นทิวทัศน์ภูมิประเทศนะเห็นหมู่บ้านเห็น สถานที่ต่างๆไปได้ไกลนะ คือชมวิวนั่นแหละนะ เห็นไปได้ไกลมากมีหมู่บ้านสวยมีเมืองนั้นเมืองนี้นะมองไปด้านหน้าด้านหลังเห็นหมด แต่คนข้างล่างไม่เชื่อ ว่าปัญญาเห็นได้อย่างไรมันไม่มีนะเขาก็เลยไม่เชื่อนึกว่ามันไม่มีไงเขาอยู่ข้างล่างเพราะอะไรเพราะต้นไม้บังอยู่ ต้นไม้บังอยู่เลยไม่เห็น ดังนั้นเขาก็ต้องเรียกคนคนนั้นขึ้นมายืนอยู่ที่เดียวกันหรือว่าจะสลับที่นี่ก็ได้ ให้มายืนอยู่ตรงคนนั้นเห็น เขาก็จะเชื่อว่าอ๋อมันมีจริงๆเนี่ยมีหมู่บ้านมี สระมีอะไรเท่าที่เห็นนะมองไปทางไหนเห็นหมดอย่างเงี้ย มันต่างกันไงคือต้นไม้บังไว้ ตรงเนี้ย คำว่าญาณทัศนะเนี่ย คนที่เกิดญาณเนี่ยพอเขานึกขึ้นมาปุ๊บเขาจะเห็นเหมือนคนยืนบนยอดเขา ส่วนคนอยู่ข้างล่างไม่เห็น เพราะอะไร ตรงนี้ พระพุทธเจ้าถึงให้มาปฏิบัติเนี่ย อาศัยวิเวกวิราคะนิโรธะเนี่ย นักบวชพระพุทธเจ้าถึงให้ออกจากรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ กามคุณทั้งห้าเนี่ยออกให้ได้กามคุณทั้งห้าเนี่ยเป็นป่าของจิตนะ จิต เราก็ลองสังเกตอยู่ชาวบ้านทั่วไปหรือปุถุชนเขาวันหนึ่งนะเขาจะเดี๋ยววันพรุ่งนี้ทำนี้มะรืนทำนี้ วันต่อไปอย่าไปทำนี้ทำนี้ทำนี้คือคิวยาวเหยียด ตรงนี้เองเป็นตัวบัง ทำให้ไม่เห็นนามรูปที่ปรากฏเพราะตัวเองนึกจะไปอะไรรู้แต่ว่าจะไปแต่ไม่เห็นภาพ เพราะสิ่งเหล่านี้นะมันปิดบังปิดกั้นไว้ เนี่ยถ้าใครอยากจะออกจากทุกข์จริงๆ พระพุทธองค์ถึงให้เราออกจากรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะกามคุณทั้งห้า แล้วเราจะรู้จะเห็นตามความเป็นจริงแล้วจะไม่หลงไหลไปกับสิ่งเหล่านั้น มันเป็นปฏิปักษ์ต่อกันขอถึงว่าเนี่ย นะ สมมุติบัญญัติบังตัวปรมัตถ์คือตัวสัจจะตัวจริงนะ สมมุติสิ่งนั้นอะ รูป ที่เราจะไปตามงานต่างๆเนี่ยปิดบังไว้เราก็เลยไม่เห็นความจริง พอเรานึกเราแค่รู้แต่เราไม่เห็นแต่พระเจ้ารู้ด้วยเห็นด้วย พระอริยะ พอคิดปุ๊บ จะเห็นภาพขึ้นมาทันทีเลย เนี่ยคิดจะไปไหนเนี่ยเขาจะเห็นภาพ รู้ด้วยเห็นด้วยไง แล้วเขาก็จะไม่ไปถ้าภาพนั้นออกมาไม่ดี คือเลือกเกิดอ่ะนะ เกิดไปปรากฏอยู่ตรงภาพที่เราจะไปเนี่ย ถ้านั่งเนี่ยพูดถึงนะ ถ้านึกถึงอยากเข้าห้องน้ำเนี่ยภาพห้องน้ำจะปรากฏขึ้นมาเลย มันจิตมันต้องไปก่อนไงจิตหรือวิญญาณเนี่ยเขาจะไปก่อน จะปรากฏภาพไปห้องน้ำอยู่ตรงนั้นก็เดินไปตามนั้น ถ้าจะขยายให้ชัดจริงๆก็คือวิญญาณเนี่ยนำหน้าเราไป เราเดินตามวิญญาณนะทุกวันนี้นะ ไปทุกสถานที่เนี่ยวิญญาณต้องไปก่อนเสมอแล้วก็เราเดินตามไปแล้วเงาก็ตามตัวไปอีกทีเงาตามหลัง สามมิตินี่จะต้องเดินไปด้วยกันตลอดเวลา วิญญาณนำหน้า เนี่ยเรียกว่าวิญญาณ แต่ปุถุชนเนี่ยไม่รู้ไม่เห็นนะ รู้ว่าอยากไปแค่นั้นนะแต่ไม่เห็นภาพ เนี่ย การที่ออกจากทุกข์ได้มันต้องมาเห็น นามรูปอย่างชัดเจน แล้วว่ามันควรหรือไม่ควรแล้วเขาก็จะไม่ไป เนี่ยเข้าใจไว้ด้วยว่าการแยกรูปแยกนามหมายถึงนี่พระพุทธเจ้าถึงบอกให้นักบวชนี่ สมัยก่อนนะ นักบวชนี่ไม่มียศถาบรรดาศักดิ์ไม่มีตำแหน่งนะสมณะต่างๆนี่ไม่มี สิ่งเหล่านี้ละบัง อันก็คือรูปเสียงกลิ่นรสไงรูป สมมุติเป็นเจ้าอาวาสเนี่ยเราอยากเป็นเจ้าอาวาสขึ้นมานี่ไหม ภาพเจ้าอาวาสนั่นแหละมา บังสติปัญญาของเราไม่ให้เห็นโทษมัน เห็นแต่ว่าโอ้ถ้าได้เป็นเจ้าอาวาสแล้วจะสบายแล้วตัวเรา ได้เป็นใหญ่นะคุ้มครอง ใน บริเวณนั้นนะเจ้าอาวาสก็คือในวัดนั้นๆนั่นเอง เนี่ยยิ่งถ้าไปเป็นเจ้าคณะ ใหญ่กว่านั้นอีกนะพระครูเนี่ยเจ้าคณะตำบลเนี่ยก็ต้องคุมตำบล เจ้าคณะอำเภอเป็นทั้งอำเภอเนี่ยเจ้าคณะจังหวัดก็ต้องคุมจังหวัด เจ้าคณะภาคเนี่ย มันใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆอันนี้เป็นเรื่องของปุถุชนเป็นเรื่องของชาวบ้าน ถ้าพูดถึงพระพุทธองค์นะ ไม่ได้ว่าใครนะเรื่องนี้ ความจริงมันเป็นอย่างนั้นแหละ ถ้าเราหลงเข้าไปยึดในสิ่งเหล่านั้นพระพุทธเจ้าไม่มีทางพ้นทุกข์เราจะไม่เห็นนามรูปปรากฏเลย ไม่เห็นจริงๆสิ่งเหล่านี้แหละ มันเป็นป่าไง ถ้าเป็นข้างนอกก็คือป่าเนี่ยมัน บังตาเรานะไม่เห็นทิวทัศน์ที่เมื่อกี้นะ แค่ทางจิตเนี่ยนี่แหละ ตัวนามรูป การงานต่างๆพระเจ้าถึงไม่ให้ ภิกษุเนี่ย การก่อสร้างก็ดี การคิดอยากเป็นนั่นเป็นนี่ก็ดีสิ่งนี้พระเจ้าให้ออกให้หมด ให้ล้างข้อมูลไม่ให้มันมี ที่ว่าล้างข้อมูลเนี่ย ที่ว่าเข้าองค์ฌานไงฌานหมายถึงข้อมูลเหล่านี้ไม่มีในหัวนะ วันนึงอยู่กับปัจจุบันแค่นี้เอง รู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกคือว่าง ว่างความหมายจากความเป็นตัวตนเนี่ยความว่างสุญญา สุญญตาหมายถึงตัวนี้นะ ความว่างจากสิ่งเหล่านี้ไม่มีร้อยลัดจิตคิดดูเลยจะสบายขนาดไหน องค์ฌานแต่ละองค์เนี่ยนะ องค์ฌานที่หนึ่งสงัดจาก กามคือความอยาก เนี่ยในรูปที่ว่าเนี่ยเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ว่าง ว่างจากความคิดที่จะ เครียดแค้นชิงชัง พยาบาท ว่างจาก ความเบียดเบียนตัวเองเดือดร้อนผู้อื่นเดือดร้อนนะ ถ้าไม่มีความอยากหมดนี้คิดดูเดี๋ยวมันจะว่างหรือไม่ว่าง ไม่อยากเป็นอะไรเลยไม่อยากได้อะไรเลยเนี่ยไม่มีข้อมูลในเรื่องพวกนี้มันก็ไม่มีแล้วนะกามความอยากไม่มี พยาบาทก็ไม่มีคิดจะเบียดเบียนตัวเองและผู้อื่นก็ไม่มีเพราะไม่ได้แย่งไม่ได้อะไร เพราะไม่หวังอะไรอยู่ไปปัจจุบันเนี่ย หายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้แค่นั้นเองวันวันนึง เดินแต่ละก้าวรู้ว่าเดินแต่ละก้าวแต่ละก้าว อยู่ปัจจุบันขณะขณะไม่มีอดีตไม่มีอนาคตนะ ไม่มี เนี่ยสิ่งเหล่านี้มันเป็นของลึก เปรียบอีกอย่างก็ได้พระเจ้าเปรียบเหมือนไม้นะ ไม้ที่ยังขึ้นเป็นลำต้นอยู่เนี่ย ไม้ยังดิบยังสดคือมียางอยู่ไง ตัดเราไปใส่ไฟไหม้ไหม ไม่ไหม้ เพราะมันมียางนั่นเอง เป็นน้ำเป็นยางอยู่ไม่ได้ ต้องไม้ที่มันแห้งกรอบแล้วคือไม่มียาง ไม่มีน้ำอยู่ในนั้นไม้แห้งพอใส่ไฟก็ติดเห็นไหมตรงเนี้ย คนที่ฟังธรรมะที่อาตมากำลังพูดตอนนี้นะ ไม่มีเห็นนะไม่มีรู้อะ ก็ฟังแค่นั้นอะ มันจะรู้ไม่ได้เห็นไม่ได้อะพระเจ้าถึงว่า มีสามเณรที่ไปพูดกับ ลูกของเจ้าเมืองไง พระเจ้าว่าโอ้ยสามเณรเธอจะไปบรรยายธรรมะให้คนที่เขากำลังนอนอยู่ กับกามเนี่ยนะแช่น้ำกามเนี่ยมันรู้ไม่ได้เห็นไม่ได้ เรื่องนี้ไม่ใช่พูดได้ง่ายๆต้องคนที่มันออกจากกามจากรูปเสียงกลิ่นรส ถ้าตราบใดเรายังอยู่ในบ้านนี่เนี่ยคลุกคลีอยู่กับญาติพี่น้องพ่อแม่เนี่ยลูกเต้าอะไรก็ตามเนี่ย ตัวนี้แหละจะเป็นตัวบัง เห็นไหมยากหรือไม่ยากก็ไม่รู้ คนมันต้องใจเด็ดจริงๆเนี่ยออกนะทางเช่นนี้เป็นหนทางเพียงทางเดียว ใจกล้าไหมที่จะออกจากสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด ไม่มีข้อมูลในหัวเลยญาติพี่น้องพ่อแม่ อยู่กับความว่าง สิ่งเหล่านี้ เหมือนไม้นะถ้าตัดแล้วต้องเอาไปไว้ที่ไกล ไว้บนบกที่ไกลน้ำ ตาก แดดตากลมให้แห้ง แล้วเอามา สีไฟหรือเอาไปเป็นฟืนก็ติด หรือเอามาสีกันเนี่ยไฟก็ลุกขึ้นได้ ถ้าไม่แห้งเอามาสีกันก็ไม่มีทาง ขนาดตัดแล้วนะเห็นไหม แต่เนี่ยพวกเราเนี่ยยังไม่เคยตัดเนี่ยยังออกบ้านยังไม่ได้เลยเนี่ยยังมีอยู่เนี่ย แล้วมันจะฟังธรรมะชั้นยอดได้ยังไง เนาะ เนี่ยที่ข้อเปรียบเทียบเนี่ยอุปมาอุปไมยแต่พระเจ้าเคยยกขึ้นไว้อยู่ ถ้าเรายังออกจากสิ่งเหล่านี้ไม่ได้จะไปฟังธรรมะชั้นสูงเป็นไปไม่ได้ ไม่ใช่วิสัย เนาะ ไม่ใช่วิสัยไงพระพุทธองค์บอก ดังนั้นเนี่ย ขนาดตัดแล้วนะเนี่ยนักบวชเนี่ยนะตัดแล้วถ้าเป็นต้นไม้นะตัดแล้วแต่ยังแช่น้ำอยู่ ยังไม่เอาออกเนี่ย มาอยู่วัดแล้วแต่ภายในจิตในใจยังมีข้อมูลญาติพี่น้องอยากได้นั่นอยากได้ยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่การงานอยู่ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นน้ำกาม น้ำกามคืออยากได้อยากมีอยากเป็นเรียกว่ากามตัณหาใช่ไหม กามตัณหา ภวะตัณหาและ อวิภวะตัณหาเนี่ยตัณหาทั้งสามเนี่ยไม่พ้น ตัวยางตัวเป็นน้ำที่ชุ่มเนี่ยพระเจ้าเรียกว่าอาสวะ มันเหนียว มันไปติดอะไรแล้วมันติดเหมือนกระดาษกาวนะ พอเราแกะเอานะมันปลิวไปติดอะไรปั๊บติดเลยนะดึงไม่อยากจะออกเลยไหม ยิ่งกระดาษเนี่ย พอไปติดดึงยังเอากล่องกระดาษติดออกมาอีก มันเหนียวมากอาสวะของคนเหมือนกันน้ำเนี่ยน้ำกามเนี่ย ถ้าเราออกไม่ได้นะครับนอกจากน้ำกามเนี่ยมันติดในรูปติดในเสียงติดในกลิ่นติดในรส กลิ่นในโผฏฐัพพะที่มาถูกต้องกายหรืออารมณ์ที่เกิดกับใจเนี่ยมันติดหมด ดังนั้นมันจึงไม่ง่ายสำหรับปุถุชน ผู้ที่ยังไม่ออกจากกามจะไม่เห็นโทษ ถ้าผู้ใดเคยออกมาแล้วได้เห็นโทษเนี่ยเขาจะรู้เลยว่า เพราะอะไรมีอะไรจึงมีเพราะอะไรไม่มีอะไรจึงไม่มี ดังนั้นถ้าออกได้คิดดูเนี่ยความโล่งความโปร่งความเบาเนี่ย ถ้าเป็นภาชนะก็คือไม่มีอะไรใส่อะว่างอยู่อย่างนั้นนะคิดดูนะ เนี่ยพรหมจรรย์คือความสะอาดบริสุทธิ์หมดจดภาชนะไม่มีอะไรใส่เลยไม่แปดไม่เปื้อน ถ้าเอาอะไรไปใส่มันแปดเปื้อนถ้าเราไม่ล้างก็ไม่ออก ล้าง ตัวล้างนี่ใช้ความเพียรนี่แหละเผากิเลส พอนึกถึงรูปขึ้นมาปุ๊บกลับมาอยู่กับความรู้สึกตัวเนี่ย มาอยู่กับลมหายใจก็ดีเดินก็ดีเนี่ยอยู่ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกเนี่ย นึกถึงอะไรขึ้นมาเนี่ยนึกมาอยู่กับลมหายใจเข้าคือตัดแล้วก็ล้าง ความเพียรเผากิเลสเรียกอาตาปีสัมปชานโน สติมาใช่ไหม ให้มีสติอยู่กับปัจจุบันให้ได้ล้างข้อมูลเหล่านั้นออก เวลาเดินรู้ก้าวเดียวปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ คือข้อมูลหรือว่ากล่องความจำมีแค่นั้นรู้แค่ว่าเดินก้าวแต่ละก้าวแค่นั้นเองไม่มีอะไรเลยอย่างอื่น รู้แล้วก็จบรู้แล้วก็จบรู้ก็จบ เดินด้วยความว่าง อยู่ด้วยสุญญตาทั้งวันทั้งคืนอยู่อย่างนั้นนะ ไม่ว่าจะขยับไปไหนอ่ะขยับเนี่ยเลี้ยวขวาเนี่ยเลี้ยวซ้ายหรือว่าเงยขึ้นก้ม รู้แค่นี้ รู้ทุกๆอิริยาบถ เรียกว่ามีสติสัมปชัญญะรู้สึกตัวทั่วพร้อม ไม่ว่ายืนเดินนั่งนอนพริบตาอ้าปาก จะไปจิบไปจับพูดอย่างเงี้ยรู้แค่นี้ ไม่ได้รู้อะไรมากไปกว่านี้ แต่พอมีสิ่งอะไรแปลกปลอมเข้ามาเห็นชัดเลยนะพอคิดถึงอะไรขึ้นมาเห็นภาพปรากฏขึ้นมาเลยพระเจ้าเปรียบ เหมือนกระจกส่องเงา พระพุทธเจ้าสอนพระราหุลว่าราหุล กระจกเงามีไว้ทำอะไร พระราหุลบอกว่า มีไว้ส่องดูเงาหน้าพระเจ้าค่ะถูกต้องแล้วราหุล เมื่อเธอเห็นกระจกเงาส่องดูหน้าเนี่ยมีอะไรติดอยู่ที่ใบหน้าแล้วก็หยิบออก ถ้าส่องดูแล้วไม่มีอะไรติดก็เป็นบุญแล้วหนอ เป็นโชคของเราแล้วหนอที่ไม่มีอะไรติด เนี่ย คือว่าง จิตคนเราเหมือนกับจิตเนี่ย วันๆเนี่ยไม่มีข้อมูลอะไรมาติดพอไม่ติดปุ๊บเห็นเลยเอาออกเลย โอ้มันอยากได้นั่นเลยรูปปรากฏขึ้นมาเป็นที่ตั้งความยึดมั่นรูปอะไรอ่ะ เนี่ยรูปก็คือขันธ์ห้านั่นแหละ รูปตำแหน่งหน้าที่การงานก็ได้เนี่ยโอ้ยอยากจะเป็นทำงาน เป็นผู้จัดการหรือ รูปผู้จัดการนั่นแหละเป็นที่ตั้งความยึดมั่นเราก็อยากนะ มีเวทนาความรู้สึกตัวนี้ สัญญาจะมาสังขารวิญญาณ ปุ๊บ ปรุงเป็นขันธ์ห้าเป็นเราเข้าไปเลยจะต้องไปตั้งการอย่างนั้น อยากจะเป็นอย่างนั้นขึ้นมา เนี่ยที่เราทุกข์เพราะอันเนี้ย ถ้าเมื่อใดเรายังมี ความอยากคือตัณหาเนี่ยกามตัวนี้แหละ ไม่พ้นทุกข์หรอก ถ้าจะพ้นทุกข์มันต้องไม่มีพวกนี้ไม่มี มีไม่ได้ เนี่ยมันยากขนาดนี้นะ ยิ่งยุคนี้สมัยนี้เนี่ย สมัยพุทธกาล ภิกษุหรือนักบวชนี่ไม่มีนะตำแหน่งนะ ที่พูดตรงๆนะ ไม่มีเป็นเจ้าอาวาสหรือจะเป็นแม้แต่เป็นอาจารย์ก็ไม่มีนะไม่มีไม่ได้เป็นอะไร อยู่กับปัจจุบันไม่เป็นอะไรอะ เป็นอะไรไม่ได้ถ้ามันมีอุปทานยึดละเสร็จเลย เป็นที่ตั้งความยึดมั่นไปไหนไม่ได้ละนั่นแหละเรียกว่าภพ นั่นเรียกว่าภพภูมิ เราต้องข้ามภพภูมิตรงนี้ได้ข้าม ต้องอยู่เหนือเหตุเหนือผลเหนือผิดเหนือถูกเหนือดีเหนือชั่ว อยากขนาดไหน ถ้ามาอยู่เหนือมันก็ต้องตกเป็นทาส เนี่ยสาเหตุที่คนไม่เข้าใจธรรมะนะ พุทธเจ้าถึงให้เรามาอยู่ป่าอย่างเงี้ยอยู่ในที่ไม่มีอะไรเนี่ย การมาอยู่ป่าทางกายนะให้จิตออกจากป่าทางจิตด้วย การงานยุ่งเหยิงต่างๆไง ที่ว่ามาเมื่อกี้ไง ยศถาบรรดาศักดิ์ความอยากได้อยากมีอยากเป็นเนี่ย ทุกวันเนี่ย กายมาอยู่ป่าอย่างนี้แต่ใจออกจากป่า แต่ชาวบ้านหรือคนทั่วไปทุกวันนี้ กายไม่อยู่ป่าแต่ใจอยู่ป่า อยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ตำแหน่งหน้าที่การงานที่จะต้องทำไงวันเนี้ยวันนี้อย่าไปทำอันนี้อย่าไปทำอันนี้อย่าไปทำอันนี้แม้แต่พระนักบวชมาแล้วต้องติดงานนี้ งานนี้อย่าไปเทศอันนี้วันพรุ่งนี้ไปเทศตรงนั้นพรุ่งนี้ไปเทศตรงนี้ อันนี้ก็ใช่กับป่า อันนี้ก็บังไม่เห็นนามรูปหรอก เนี่ยเห็นไหมอุปสรรคมันเยอะมาก คนออกจากทุกข์ไม่มีนะไม่ต้องรับกิตติมนต์ไม่มีอะไรไม่เอา ถ้าใครจะมานิมนต์ จะไม่รับปาก อยู่ปัจจุบันถ้าจะมาก็มาเลยไปก็ไปเลย จะว่าต้องมารออยู่นี่ไม่ได้ความเกิดเป็นทุกข์ไง พอเรานึกขึ้นมาถึงเวลาเอาเขาจะมารับเวลานี้มันทุกข์นะทุกข์นะ นี่ไงความเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์ ความรู้สึกนะมันมีตัวตนขึ้นมาเมื่อใดนะมันจะทุกข์ ว่าจะต้องไปงานเขาเวลานั้นเวลานี้เนี่ย ไม่ได้ แต่อย่างอาตมาเนี่ยไม่มีรับนะเองนั้นไม่เอา เพราะทุกข์ ใครอย่ามานิมนต์ไม่รับ แต่ถ้าจะรับก็ไม่รับปากถ้าเขามาถึงเวลาไปก็ไป ต้องรถมารับ เวลาไหน แล้วแต่ ยังไม่บรรจุเลยในหัวนี่ไม่บรรจุ ไม่มีเอาวันนั้นจะต้องไปนั้นตรงนี้ไม่เอา มันหนักขันธ์ห้าเป็นของหนักนะ เนี่ยถ้าเราล้างข้อมูลมันสะอาดเนี่ยมันจะรู้เลยอ่ะพอมีอะไรเข้ามาติดปั๊บรู้เลย มันจะรู้เองเห็นเองไง นี่มันเป็นปัจจัตตังอ่ะ รู้ได้เฉพาะตนนั่นนะ คำสอนพระพุทธเจ้านี่โอ้มันรู้เองเห็นเอง จิตนี่ถ้ามันอยู่กับสิ่งว่างๆแล้วพออะไรเข้ามาติดปั๊บโอ้มันรู้มันจะหนัก มันจะรับไม่ได้ เนี่ยคนฝึกกับคนไม่ฝึกมันจะเห็น คนละเรื่องกันเลยคนละเรื่อง ไม่ใช่ว่าโอ้จะต้องมียศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่การงานอันเรื่องของปุถุชน เป็นเรื่องของชาวบ้าน ไม่ใช่ของพระอริยะใช่ไหมพระเจ้าบอกว่านะ พระอริยะไม่ใช่อริยะต้องออกจากรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ มันต้องไม่มีอะไรจริงๆนั่นแหละ เมื่อใดยังมีอยู่หนีพ้นทุกข์ไม่พ้น ไม่ต้องหวังไม่ต้องหวังไม่มีทาง ใครจะกล้าทุกวันนี้ใครกล้า ยิ่งอยู่ในเมืองคิดดูดิวันวันหนึ่งนะ หูต้องฟังเสียงดีๆนะ ตาเห็นรูปสวยๆจมูกต้องกลิ่นหอมๆลิ้นต้องได้รสอร่อยกายต้องหาที่สัมผัสนิ่มนวล หรือเย็นสบายอย่างเงี้ย ใจคิดไปที่ธรรมอารมณ์ที่จะต้องโอ้เป็นของอะไรนะ อันนี้แหละ มีแต่ทุกข์กับทุกข์แหละ มีความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์ พอได้มาแล้วนะความพลัดพราก จากสิ่งใด ก็ตามล้วนแล้วแต่เป็นทุกข์ เห็นไหม ถ้าไม่มีความอยากเสียแล้วเนี่ย มันจะผิดหวังได้ยังไง ไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็นเนี่ย คือมันอยู่เหนืออารมณ์ความอยากหรือไม่อยาก ก็เรียกว่าเป็นผู้หายหิวนั่นแหละ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะหรือธรรมอารมณ์ที่มากระทบกับใจนี่ ปฏิเสธ จะอยู่ด้วยความว่างสุญญตวิหารธรรม อย่างพระพุทธเจ้าถึงว่าพรหมจรรย์นี้ปฏิบัติเพื่อ ละเพื่อปล่อยเพื่อวางเพื่อทิ้งทั้งหมดเลย ไม่ได้เอาอะไรเลย ไม่ได้เอาอะไรเลย มีอะไรบ้างที่พระพุทธองค์สอนไม่ให้ละ ไม่งั้นพระพุทธองค์จะออกจากวังเลย มีทุกอย่างไง ไอ้ที่มีนั่นแหละมันทุกข์ ไม่มีทุกอย่างที่ชาวบ้านมีนั่นแหละมันจะสุข ใครอยาก ไปเมืองนิพพานนี่ไงนิพพาน ไม่มีอะไรนะ ถ้ารู้อย่างนี้อยากไปไหม <laughs> คงไม่มีใครกล้าเนาะ คิดดูเนี่ยไม่มีอะไรอ่ะอ้าว พระอริยเจ้ามีในสิ่งที่ไม่มี ไม่มีอะไรสักอย่างนะมีนั่นแหละ นี่เรียกว่าอริยทรัพย์ทรัพย์ภายใน โจรปล้นไม่ได้ปล้นได้ไหม ไฟก็ไม่ไหม้น้ำไม่ท่วม ใครเอาไปได้ก็มันไม่มีอะไร คิดดูชีวิตที่ไม่มีอะไรคิดดูจะโปร่งโล่งเบาขนาดไหน จะไปที่ไหนไม่ต้องกลัวอะไรไม่มีอะไรสักอย่างอ่ะใครมาเอาอะไรอ่ะ มีแต่ตัวเปล่าๆเนี่ยไม่มีอะไรเลยสมบัติพระสถาน ไม่มีอะไรให้เขาคือไม่มีค่าเนาะ สำหรับปุถุชนมันไม่มีค่าอะไรนะ เหมือนเศษไม้เศษกระดาษไม่มีค่า ไม่มีอะไรในตัวสักอย่างเลยเนี่ย คิดดูดิความโปร่งโล่งเบาจะขนาดไหน เนี่ยถ้าได้สัมผัสแล้วเนี่ยโอ้ยมันสุดยอด พระเจ้าเรียกอะ อริยทรัพย์ทรัพย์ภายใน ทรัพย์ที่มันไม่มีอะไรข้างค้างคาเนี่ยพรหมจรรย์ความบริสุทธิ์หมดจดของจิต ใสสะอาดบริสุทธิ์คิดอาศัยขนาดไหนใสขนาดไม่มีนะเหมือนกระจกนะ ใส ไม่มีอะไรมาแปดเปื้อนคิดดูแล้วนะ เนี่ย เราฟังไว้ ถ้าอยากไปถึงตรงนั้นต้องมาที่นี่ แล้วไม่ต้องกลัวอดตายไม่ต้องกลัว ไม่อดหรอก ไอ้แค่ ขันธ์ห้าที่มัน กายหยาบเนี่ย <laughs> ไม่อดหรอก ไม่ต้องเอาอะไรทั้งนั้นนะเนี่ยถึงว่าถ้ามาตรงนี้เนี่ยไม่ต้องมีอะไรมีแต่หัวใจมาพอ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้น มาได้ รับหมดอ่ะไม่เกี่ยวกับเชื้อชาติศาสนาไม่เกี่ยวนะ ถ้าใครออกอยากจะออกจากทุกข์มาได้เลยไม่มีเกี่ยวกับหญิงไม่เกี่ยวกับชายไม่เกี่ยวกับหนุ่มแก่นี่ไม่เกี่ยวสักอย่าง ไม่มีอะไรเป็นอุปสรรคสักอย่างอ่ะ ใจเด็ดหรือเปล่าแค่นั้น ให้ใจเด็ดมา ยินดีต้อนรับ เราจะมาประพฤติพรหมจรรย์ ด้วยกัน ก้าวย่างอย่างพุทธะ ตามพระพุทธองค์ วันนี้ก็คงจะ สมควรแก่เวลา ติดตามตอนต่อไปแล้วกัน